แสดงความยินดีด้วยสุดยอดมากเล
ขอบคุณมากเล ยค่ะตื่นเต้นมาก
ย The winner ของเราแนะนำชื่ออีกครั้งหนึ่งครับคุณคะแสดงความยินดีด้วย
ตื่นเต้นมากๆได้ค่ะ ชื่อฝ้ายนะคะ ฝ้ายกมลชนกมหัดกิรติค่ะ
เป็นยังไงตอนประกาศชื่อ The winner เป็นเราเนี่ยคุณนะตอนนั้น
โอ้โห ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าไม่คิดว่าจะเป็นเราเหมือนกันค่ะ
อืม เป็นยังไงบ้างช่วงเก็บตัวกิจกรรมอะไรที่คุณประทับใจที่สุด
ช่วงเก็บตัวเหรอคะ กิจกรรมที่ประทับใจที่สุดก็น่าจะเป็นเอ่อคลาสปรับ mindset ค่ะเพราะว่ามันได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนแล้วก็ได้แบบ
อ่าฮะ
active แบบเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อและเตรียมตัวต่างประเทศอยู่ยังไงบ้าง
ก็สนุกดีค่ะ ก็หลักๆเลยเดี๋ยวอาจจะต้องเอ่อเรื่องภาษาก่อนเลยค่ะ
อือหือ
เพราะว่าถ้าเราสื่อสารกับเขาไม่ได้เนอะมันก็จะไม่ดีใช่ไหมอ่ะแล้วก็จะต้องลองฝึกเรื่องการเดินเพิ่มขึ้นแล้วก็การโพสท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ได้เลยอ่ะอยากให้ขอบคุณพี่เลี้ยงนะฮะแล้วก็ผู้จัดเวทีนี้แล้วก็รวมถึงแฟนคลับที่คอย support เราอีกครั้งหนึ่ง
ได้ค่ะ ยังไงก็ฝ้ายขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่คอย support และให้กำลังใจฝ้ายมาตลอดค่ะ รวมทั้งขอบคุณพี่กุ้งปวีนาด้วยนะคะสำหรับเวทีการประกวดที่มีคุณภาพแบบนี้ค่ะ
ได้เลยอ่ะสำหรับปีหน้าใครที่มีความฝันนะคะมาประกวดนะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะให้มาตามล่าความฝันในการประกวดในเวทีนี้ให้มาสมัครกันอีกครั้งหนึ่ง
ได้ค่ะสำหรับสาวๆท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะฝ้ายแนะนำเลยว่าควรจะมาสมัครในเวทีนี้ค่ะ นอกจากจะได้รับความรู้มากมายเพื่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วนะคะ ยังจะเจอเพื่อนใหม่ๆ ที่คุยกันรู้เรื่องเป็นภาษาแม่ๆด้วยค่ะ
ได้เลยขอประสบความสำเร็จในเวทีต่างประเทศขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย